แกสวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้เอาอยู่ในแมปโลไบโออีกแล้ว
แมป โลไบโอพาร์ทสองแต่ผมผมต่อขึ้นมาใหม่
ก็ใช่กัน
เดี๋ยวฉีดยาเลย
เขาอยากฉีดยาฉีดยา
อันนี้มันคำรุนแรงกับหุ่นยนต์
ไม่มีความรุนใจเราเราจะตบตบหัวกระป๋องให้ดู
เออใช่
ตบหุ่นยนต์ให้ให้เด็กดู
แต่ตอนนี้เราต้องไปกินกาแฟ
เอิมท่านขอไปเอาอันนี้ก่อนแล้วกันเชื้อเชื้อราเราต้องหายาแก้เชื้อโควิดสิบเก้านาย
ไม่อ่ะ อันนี้มันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคน อันนี้เกี่ยวกับหุ่นยนต์หรือมาเรา
ก็ใช่ไงแต่เอาแต่เอาเชื้อที่เราได้ไงต้นเรากับหุ่นยนต์ไงก็เข้าใจงั้นเหรอเอ้ยเอากาแฟให้ฉัน
ของฉัน
ฉันคนเดียว แต่ไงฉันก็ได้อยู่แล้วมั้ง เฮ้ยหลบไปวัยรุ่น ทำอะไรวัยรุ่น ทำอะไรวัยรุ่น
เปิดดิ เปิด
ไม่ไงฉันต้องใช้ก่อน
ไม่เป็นไรแย่งกันได้ไม่ใช่เหรอ เปิดตอน
ไม่อะ เอาแบบรสกาแฟธรรมดา นายเอาไปหมดเลยรู้ไหม นายเอาไปเลยเอาไปเอาไปหาฉัน
เจ้าได้เยอะกว่าฉันอีก ช่วยตอนให้ฉันด้วย
เอารสนมดีกว่าคราวนี้
เฮ้ย โอ้ของฉันเต็มแล้ว เดี๋ยวฉันต่อขอเต็มก่อน เอาไว้ยาม แล้วฉันขอไปเอาเข็มฉีดตูดก่อน
ดูก่อนว่าห้องเอ้ยเอาปืนไปด้วยนะ
No
เอาเอาไปยิงหุ่นยนต์ที่แบบทดลองแบบผิดพลาด
เออว่ะ
เฮ้ยเจ๊ห้องอยู่นี่นี่ skin ของผมนี่ไงหล่อเท่สุดๆ โอเค
โอ้ของฉันเป็นยาเลยเนี่ย ยาเซรุ่นแห่ขอไปทดลองด้วย
ยาเสพติดงั้นเหรอ
ขอ ขอไปด้วย ขอไปด้วย
อยากเข้าห้องฉันเหรอ
เออ แต่ฉันขอเอาปืนก่อน อย่างนั้นไอ้เชี่ยนั่นออกมานี่ ไอ้ปีศาจตอนนั้นนะ ขอโทษ ขอโทษทีนะครับผมไม่ได้เผลอพูดคำหยาบ
โอเคเปิดมาเปิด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 เออนายวิ่งช้าของนายมันบั๊กอะของนายชอบ
แม่
ของนายวิ่งช้ามากอะแต่ในแมปนายวิ่ง
เออฉันขอทดลอง ขอทดลอง
เออมันฉีดไม่ได้นะแต่นายสามารถเอาตัวตัวอย่างของเลือดมันไปได้
ไหนยังไม่เชื่อ ขอฉีดกัน ฉีดตูดมันจะ
ต้องฉีดให้โดนนะตรงนี้เสียงเอ้าฉีดยามโอ้โอ้ my god เฮ้ยไอชื่อแบบนี้น่าสนใจ
ตื่นมันตอน
โอ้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 
เจ้าไม่ตื่นมัน
เฮ้ยฉันได้ยามันมาแล้วตัว
เจ้าไม่ตื่นมันวะ
หลังจากที่ได้เชื้อมันมาแล้วเราเราก็จะทำการฆ่ามันทิ้ง เพราะมันไร้ประโยชน์
เพราะมันไร้ค่าไร้
ใช่ตายซะ
ไร้ค่าทุกบาทที่ตัวเสียไป
ใช่ไอแหกร้าน แล้วเจ้าก็ต้องทำกาแฟใหม่หมดเลย เอาเชื้อนี้มาโอเค เกมโรบิโอผมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานผมก็จะให้เพื่อนผมตอนนี้ผมมีชื่อคลิปแล้วนะ
ชอบ เออไม่
ตอนนี้ผมมีคลิปแล้ว
ยูทูบเบอร์ชื่อช่องแต่ไม่ได้ทำลงช่องอะไรเลย
ใช่ เออใช่เดี๋ยวอีกไม่นานอ่ะ เหลือ จะไม่มีเลยก็ได้ในอนาคตเลย
แต่แค่ตั้งรูปภาพของช่องไปแล้วก็ตั้งชื่อ
ไอ้ตอนชื่อช่องผมผมทิ้งลิงก์ไว้ บน
ฉันทิ้งลิงก์ไม่เป็น
เปล่า
บอกอะไรบอกไว้
เปล่าจะมีเผื่อตอนที่จบคลิปมันก็จะมีอะไรวงตม อยู่ที่สองจุด
ฉันไม่ฉันทำไม่เป็นทำไม่เป็นฟังว่างไหมเนี่ยฟังไม่ทำไม่เป็นจ้า
อ่าอ่า ใช่เดี๋ยว ช่อง
ถ้าเกิดแต่เกมนี้มีความงงผมงงอยู่ว่าถ้าเกิดเราได้เชื้อมันมาแล้วควรจะเอาไว้ไหน อืมควรไปเก็บที่เราควรเก็บหรือเปล่าแล้วมันชอบมีอะไรมาแจ้งเตือนตอนถ่ายคลิป มันทำถ้าเกิดใครเล่นเป็นก็ช่วยอธิบายเมื่อกี้เห็นผู้ชายคุณผู้ชายคนนี้ นี่เขาใช้เนี่ยเขา
นี่ตอนนี้มีเข็มฉีดยาแล้ว
อืมมันทำยังไง
นี่เพื่อนตอนนี้ฉันขอไปตามไปด้วยนะฉันจะไม่เอาปืนให้เจ้าเอาปืน ไปเดี๋ยวฉันจะไปทดลองจับเซรุ่นของเจ้าไปทดลอง
เออไม่ขยับไม่ได้ อ่าอ๋อขยับได้แหละ
ไม่เจ้าไม่กินกาแฟนะ
ไม่ไม่
ของฉันเริ่มเดินช้าหน่อย
ไม่ฉันอ๋อจริงอะ ถ้าเกิดใครไม่ยิ่งไม่กินกาแฟก็จะวิ่งช้าขึ้น
เออฉันผมชอบ ทดลองกับหุ่นยนต์ในภาคแรกนะ อันนี้ภาคไหนไม่รู้
ยิงภาคแรกมันเป็นคนไม่ใช่เหรอ
เปล่าภาคแรกในของ โรบโลโรบอทนะ
โรบอทก็นี่ก็มีแค่แบบ
คือมันจะไม่ต้องกินอะไรไม่ต้องกิน
อ้าวมันมันไม่มีภาคหนึ่งใช่ไหม มันอันอันนี้มันภาคหนึ่งเลยอะภาคนี้
มีอะไร มีอะไรอยู่ข้างบนตรงนั้นด้วยอ่ะเดี๋ยว
ขอวิ่งก่อนลัง
นี่มานั่นเนี่ย
ขอวิ่งออกกำลังกาย
มาแล้วนั่นเนี่ยฉันจะทดลองกับสัตว์ประหลาดของเจ้า
และและอยากได้เชื้อแบบที่ทำให้แบบให้หุ่นนายไม่แลกค่าคนอื่นปะ
อ่ะอย่าได้
โอเคห้องนายอยู่ไหน
ไม่ฉันขอทดลองกับหุ่นยนต์ของเจ้าน่าจะดีสุด
ไม่ ชิเอ้ยนายช่วยเปิดประตูนี้ให้หน่อยแล้วก็สปอนพวกหุ่นยนต์มาหน่อยจะได้ฉีด
ฉันต้อง ตื่นนะนายเอ่ยฉันยังทำไม่เป็นและฉันเดินสโลไลท์มาก
ทั้ง เปิดได้หน่อยเปิดได้ยัง
เออเปิดในเนี่ย
เออก็แค่กดไปที่ประตูแต่ฉันเปิดไม่ได้ฉันไม่ใช่เจ้าของ
เจ้าต้องช่วยเปิดให้ฉันดิอืม
กดมันกดไม่เป็นอันนั้นไม่ใช่กดปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้อันแรกสุดเลย อ่าเข้าใจไหมไม่ใช่อันนั้นอันนี้อันนี้อันนี้ มองไม่เห็น โอเค เออแล้วแล้วเปิดไฟด้วยเนี่ยกดปุ่มนี้
ตู้เซรุ่นยนต์ มันได้หมื่นมาบัน
เฮ้ยหุ่นยนต์เท่นะเนี่ย
ตื่น
เปิดประตูให้ฉันหน่อย
ตื่นตื่นตรงไหนวะ
กดปุ่มนี้สุดท้ายเลย กดปุ่มโอเคแล้วก็กดไอ้ปุ่มที่สองอีกครั้งแม่งปิดเลยปิด
กดไปตัวปิดอยู่
โอเคนาย โอเคโอเคฉันไม่ไปกลับห้องตัวเองดีกว่าเปิดให้หน่อยเพราะเจ้ามัน
หุ่นยนต์แบบ ห่วย
ใช่
เอ้ยมันหายไปแล้วหาย
ไปไปกับ
อันนี้ปิดแล้วมาทดลองกับหุ่นยนต์ฉัน มา
ฉันเสกหุ่นยนต์มาอีกตัวดีกว่าฉันไม่เชื้อเลยอ่ะเออใช่เชื้อแล้ว มา
ขอปืนกับหุ่นยนต์
ตึง เฮ้ยชีสิวะ แล้วก็ดูว่าอาการมันเป็นยังไง มันต้องปิดไฟไหม
เดี๋ยวขอฉันดูอาจารย์ของมันก่อน อาจารย์ก็ไม่ค่อยเป็นอะไร
สนใจกินกาแฟมั้งไหมสนใจไหม
อืมเจ้าต้องช่วยตอบให้ฉันมาก่อนเดี๋ยวฉันขอเดี๋ยวไอ้หุ่นยนต์เชี่ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาหามึงอีกรอบ เข้าใจไหมขัดหำ
รู้สึกว่ามัน
ในแม่นดูได้เสียงเพลงติดด้วยตัวสิบ
ก็ไม่แน่ใจว่าเพลงไหนติดก็ได้แต่เราจะหลีกเลี่ยงการเปิดเพลง
แล้วขอขออภัยอีกรอบนะครับผมเมื่อกี้เผลอพูดคำหยาบ
เฮ้ยเออ
เอาฉันได้ยาเลยไม่รู้แม่งโคตรกากเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อุ้ยอะไรเนี่ยมันมันมีอะไรเนี่ยโอ้ยพอปล่อยปุ๊บกลายเป็นหุ่นยนต์ตัวตาบิดก็เฉย เฮ้ยลอง
ถ้าเรายาที่มอจะสังคมให้นะ
ฉันจะฉันจะเอายาที่มันขัด ยาใส่ให้มัน ฉันจะเอาเชื้อนี้ใส่ให้มัน มันมันยิงไม่ได้
ใส่จนล้นเลย
เฮ้ยฉีดตรงตูดมันดีกว่า ตุ่มไม่โดนน่ะยังไม่โดน ได้ โอ้ยฉีดโดนแล้วมันเริ่มมันน่าจะกลายเป็น อันนี้เต็มตัว แล้วก็เลิกตึงมั้น
โอ ย และเจ้าก็จะเจอหายนะภาคสองมันเนี่ยของช่อมเจ้า ภาคสอง
รู้สึกมันจะติดบั๊กนะนะ ทำไมชอบมีใครแจ้งเนี่ยชอบมีชอบแจ้งเตือนอะไรบางอย่าง ปิดไม่ได้ด้วยนะไม่รู้ปิดปิดไม่เป็นด้วยซ้ำ
เอาเอาเปิดเนี่ย
เอาเออมันมีปุ่มอะไรไม่รู้นี่
เปิดเปิดอันนี้เปิดเนี่ย
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยวัคซีนมาดิ
ขอไปกินขอไปอะไรอะ
ไม่ได้เลยได้แล้วได้สีเขียวสีเขียวคือหายนะอะไร
ไม่รู้อ่ะแต่
ไม่
แต่น่าจะหา
ไม่ไว้ใจฉันไม่ไว้ใจสีเขียว กินกาแฟอีกหนึ่งดอกอืมอร่อย โอ้จะหมดแล้วโอ้
กำลังเติมกาแฟเกมมิ่งอยู่
มันจะใส่ให้ล้นเลยเหรอตะให้ล้นเลยเหรอ
ใช่จะให้ล้นเลย โอเค
โอ้ห้องเจ้าอยู่ไหนอ่ะ
ก็ห้องเดิม
ฉันขอไปห้องตัวเองก่อนเพื่อจะไปทดลองตัดประดาษของฉัน
อืมเอาเชื้อให้มัน
เอ้ยมันไม่ปิด
เดี๋ยวก็ปีกเหรอ
เออ
เออเคพิดานางฟ้าหรือเปล่า
มันมีดาบด้วย
โอเคมันคุณกลายเป็นฆาตกรเต็มตัว
และตูต้องฉีดตรงตูดมัน
แล้วช่วยปิดเพลงหน่อยได้ไหม ปิดเพลงให้หน่อยเพื่อน ปิดเพลง ไปถึงปิดเพลงในเกมไปถึงปิดเสียงในเกม อ่า ตายซะ
ฉีดไม่โดนนะวะ
อ่าก็ต้อง ก็เอาหุ่นยนต์ตัวใหม่ดีกว่าเพราะตัวนี้มันกระจอกจริง
อ่าฉีดโดนเรียบร้อยแล้วตัวรีบหนีก่อน ให้เพื่อไม่มาดูเอ่อ ไม่มาดูหุ่นยนต์ของฉันมันเหรอ
อืมฉันจะหาเชื้อให้มันต่อ
หุ่นยนต์ของฉันมีปีกนะสวยโอ้ยมีเขาด้วย
เออควายหรือเปล่า
เฮ้ยดาว
มันไม่ใช่หมายถึงสัตว์ที่เป็นควายนะฮะ
โอ้เดี๋ยวนะมันเริ่มมีปืนโอ้ไม่ใช่เขานั่นปืน
เอ้า ของฉันก็เคยเป็น
โหนนะ
โอ้มีมันยิงได้ด้วยนะ เบิดฟัก
โอ้ย กินกาแฟดอกสุดท้ายอืมหมดแบ ไหนขอดูสัตว์ประหลาดของเจ้าที่โคตรน่าตัวดิ
มันมันฉันฆ่ามันไปแล้ว
ไหน ขอเข้าไปด้วย
โอ้ทำไมเวรอนเฮ้ย
เอ็ม
มันข้างเรียบร้อยมันข้างเรียบร้อย ตึงมันก่อน
คันเรียบ
เนี่ยตึงเรียบร้อย
อ่าแล้วฉันขอเอาเซรุ่นของมัน
ฉันกำลังฉีดยาตัวใหม่ให้มันมัน เอ้ยลองดูดิว่าจะเป็นยังไง เออเดี๋ยวก่อนนะ
เปิดประตูเปิดประตู
เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันตัวเล็กลง
เอ้ยเปิดประตู
แล้วมันก็มีตาด้วยนะเฮ้ยลองปล่อยมันดิ มันจะมีจิตสังหารหรือเปล่าเฮ้ยมีจิตสังหาร เออเจ้า โอเคมันเลิกฉันคิดว่า ฉันคิดว่ามันระเบิดแน่เลย
แล้วเปิดประตูต้องคุณปู
เอ้ยเราหรือเราเอาจะเอาเอาหุ่นยนต์ตัวนี้ไปต่อสู้กับกอซิลล่าก็ได้แต่มันน่าจะพังอ่ะ
เออว่ะ
ก่อนที่เอาไปโอเคมันมันมัน
เอ้ยฉันจะไปกินกาแฟฉันจะไปกินกาแฟ
โอเคมันเหมือนมีจิตสังหารเต็มตัวเลยใช่ไหม โอเคจิตสังหาร
นั่นมันหายไปแล้ว
ไม่ไม่ดูเอ้าทำไมฉันเป็น เดี๋ยวก่อนนะทำไม เดี๋ยวก่อนนะไปดูสิ่งที่แปลกประหลาด ทำไม ทำไมตัวของฉันมันเป็นซอมบี้ล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ยเอาเชื้อมันมา เอาเชื้อมนุษย์ได้ป่ะ
ฉันล่อมันอยู่
อะไรแค่เอาชีวิตเฉย
อย่าออก
โอ้ฉันจะปล่อยเจ้าให้
เฮ้ยฉันตื่นดิตื่น ตื่นมันตื่นมัน
เออ ตึงไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่หุ่นยนต์ด้วยซ้ำ
เอา แล้วมือก็ข้ามมาดิมัน
เออจริง นิบ
มึงไปเอาปืนก่อนนี่มันเกือบตายนะ
เออโอเคไปกินกาแฟก่อนดีกว่า
วิ่งแบบ slow life
อืมฉันไปกินกาแฟ โอเคเอาปืนมาก่อนแล้วก็
เดี๋ยวเพิ่มให้ตินเอ่อกาแฟมันมากเราจะเป็นไง
เราก็จะวิ่งช้าแล้วก็จะตายในทันที
ไม่เชื่อนะว่าจะตายเพราะ
เอาเจ้าเคยเป็นหมาไง
อืม
เฮ้ยไปไหนกัน
ของฉันของฉัน ของฉัน ขอบคุณ เปิดให้ฉันด้วย อ่าของฉันเต็มเรียบร้อย
ฉันจะเต็มแล้วฉันยังใส่อยู่
มึงจ่ายให้หมดเลยใช่ไหมอ๋อมึงไม่เอาปืนไปฆ่ามัน
มัน มันไม่โอ้ฉันหยิบปืนตั้งนานแล้ว
โอ้ยปืนปืนได้แล้วไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตัว แม่งตัวเชี่ยแล้วเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ยมันอยู่ไหน
อยู่ในห้องแรกเลยอะแต่
What the fuck
เฮ้ยอยากเข้าเอ้ยอยากเข้า
ปืนยิง
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
โอ้ยผมเจ้าเป็นอะไรเนี่ย What the
เอา ทำฉันเหรอ
ฮะ
ไหนไหนไหนอยากเห็นบ้าง
เอียวตัวใหญ่เท่าควายเลย
โอ้โอเคเราเห็นเรียบร้อยหุ่นยนต์ฉันไม่เป็นเชี่ยอะไรอีกแล้ว
แม่งแค่เดินหน้าหลังก็ยังไม่รู้เลย
เฮ้ยเพื่อนจะจะไปทำไมเนี่ย
โอ้ยเปล่าฉันจะไปกินเกียร์
เพื่อนเปิดประตูให้หน่อย เดี๋ยวฉันเข้าไม่ได้ไอ้ยฉันออกไม่ได้ โอ๊ะ อุ้ยขอเขาเป็นเพื่อนดีกว่า เขาชื่อเขาคือเขาคือใครเนี่ย
เอ้ยเนี่ยฉันไม่เปิดประตูทำไมเนี่ย ฉันจะไปสั่งหามัน ไม่ไม่ไม่ฉันจะไปเออ
อ้าวเขาออกแล้ว
ฉันจะไปดูอาจารย์ของอาจารย์กำลังของฉันดีกว่าว่าเป็นไง
เออ ฉันเฮ้ยเดี๋ยวกัน
อ้าวรู้แล้วตัวของฉันดีกว่า อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอตัวของฉันมันยิ่งตัวใหญ่ขึ้นด้วย
เออ
ตัวของฉันมันตัวใหญ่แปลกๆเลิศ
ฉันขอเปิดอันนี้เอ้ยทำไมไม่ออกไปไม่ได้เอางั้นเอาปืน
ฉันขอเลิศ ของฉันเลิศปืน
โอ้ยล่อครับออกไปข้างนอกดีกว่าแผนร้าย
มันไร้ค่าแล้ว เคนเคนลอง